โอ้ยขนขึ้นอีกแล้ว เบื่อปัญหาขนรุงรังแข็งกระด้าง แก้ยังไงก็ไม่หายสักที ทำยังไงดีนะ นี่เลย เครื่องเลเซอร์กำจัดขน เลเซอร์ได้ถึงรากถึงโคน เนียนกริบ สวยแน่นอน